กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับโครงการดีๆจากธนาคารออมสิน โครงการที่จะเปลี่ยน หนึ่งร้อย วินาทีให้เป็นเงินล้าน กับโครงการประกวด ออมสิน สุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทย ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่า สาม ล้านบาท
ค่ะก็โครงการนี้นะคะก็ให้แบบเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่นะคะได้มีความคิดที่จะเหมือน บำรุงวัฒนธรรมไทยอยู่นะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่สร้างสรรค์มากนะ
โครงการที่ทำให้เราได้คิดอะไรแปลกๆนะคะยังได้เงินรางวัลน่าสนใจอีกมากมาย มีความคิดเป็นธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วิถีไทยก็ฮิปได้เป็นโครงการประกวดแผนงานธุรกิจค่ะ อยากชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้ามาร่วมประกวดแผนงานนี้นะคะ เนื่องจากพี่ๆ เขามอบโอกาสให้เราได้สามารถลุ้นล้านได้นะคะอ่าเป็นเป็นโครงการที่น่าสนใจค่ะ